โซฮอล์95เต็มถังครับ
โอ้ย ไปแคมปิ้งไหนเนี่ย
กาญจนบุรีครับ
อ๋อเออช่วงนี้อากาศกำลังดีเนาะ
ครับ อันนี้มันนี่มันช่วงน้ำมันขึ้นน้ำมันลงเนี่ย
น้ำมันลงจ้ะ
ดี ประหยัดน้ำมันหน่อย
เออ ไปแถวไหนอ่ะ
ถามแม่น้ำแควเลยครับ
อืม ไปขึ้นสกายวอล์กมายัง
ยัง
เป็นยังไงมาเล่าให้พี่ฟังบ้างนะ
<laughs>
ที่เขามีลำธารมี
130พอดี เดี๋ยวเรามาดูกัน เต็มถัง กดทิศเลยกิโลลุย
Dalam bertarung mengalahkan nafsu laknat. Kau penipu langkah-langkah jantan. Kisi-kisi langit mulai berjatuhan. Bertebaran cerita. Ku tak yakin.
อันนี้ก็ซีรีส์ Honda นะฮะ Fusion เป็นสกูตเตอร์ ของ Honda อันนี้ไม่รู้ไปงานเดียวกับเราหรือเปล่าเนี่ย เจอเพื่อนระหว่างทาง เย่ๆไม่เหงาแล้วครับ
House.
น้องยังไม่มีครับ น้องยังไม่มีเลยครับพี่
อ๋อถ้าเกิดยังไม่มีเดี๋ยวรบกวนซื้อด้านหน้านะครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันแล้วเมื่อกี้มันมีเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันจับรางวัลหรืออะไรฮะ
จับค่ะจับรางวัลช่วงประมาณ4 ทุ่มค่ะพี่
โอ้ 4 ทุ่มเลยใช่ป่ะ แล้วมอไซค์กางเต็นท์ยังไงครับพี่
พี่ขับเข้าไปข้างในได้เลยเหรอพี่เดี๋ยวจะมีคนเรียกผมเข้าไป
ขอบคุณครับ พี่ในงานมีอะไรบ้างครับพี่
มีทุกอย่างเลยพี่ตั้งแต่ส้มตำยันตามสั่ง
ก็คืออาหาร
มีอาหารมีเครื่องดื่มมีอะไรมีเสื้อผ้าขายหมดเลยครับผม
อ๋อแต่ไม่มีแบบขี่ adventure อะไรไม่มีเล่นไม่
ไม่มีฟังแบบว่า relax กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ครับแต่ถ้าพี่อยาก enduro พี่เอ็นเองเลยพี่
<laughs>
<laughs> หาที่ลุยๆเองเลยพี่ชาย
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you. Now that our love has capsized, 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 capsized.
ถึงแล้วครับ งานกิจกรรม Freeride ครั้งที่ 1 ครับ ที่กาญจนบุรี 323 แคมป์ครับ กับ CT 125 ขี่มาจากกรุงเทพครับ เติมน้ำมันมาเต็มถัง เดี๋ยวไปดูกิจกรรมเขาบอกมีทั้งรถ custom มีทั้งช้อปปิ้ง มีทั้ง souvenir merchandise แล้วก็ดนตรีครับ แต่จริงๆแล้วมันคือ culture ครับ culture ของคนที่ชื่นชอบเขาเรียกความเป็นสไตล์ครับ ขี่ CT 125 มันต้องมีสไตล์ครับว้าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานครับ
เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ น้องๆจอดอยู่ข้างนอก
สวัสดีครับเลีโอพุทธครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มานะฮะ เพราะว่างานนี้มันก็เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกใช่ไหม Freeride นะฮะ by Thailand Custom Culture ก็ มาถึงก็เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ friendly กว่าที่คิดนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็สบายๆ เพราะว่าเป็นงาน outdoor แล้วก็มีดนตรี มีไวท์ที่น่ามามากๆเลยนะฮะ มีคนแบบทุกเพศทุกวัยมาร่วมกันต่างชาติก็เยอะ และที่สำคัญเสน่ห์ของงานนี้ผมมองว่า มันไม่ได้จำกัดว่าเป็นรถยี่ห้อไหน ขอให้มีใจรักนะครับ ในรถ custom ไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก CC เยอะ CC น้อยเนี่ยก็มาร่วมกันได้หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นปาร์ตี้ที่น่ารักน่ารัก แล้วแถมยังมีมุมให้กางเต็นท์ด้วยข้างหลังเนี่ย ผมว่ามันก็ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะ มาง่าย ก็อยากจะให้มีบ่อยๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสัมภาษณ์พี่หน่อย ครับผม พี่ผมเบิร์ดนะครับจาก Thailand Custom Culture ครับคนที่จัดงาน Freeride ครั้งที่1นะครับและครั้งต่อๆไปผมจะเป็นคนจัดนะครับคืออย่างนี้ครับพี่งาน Freeride นะครับผมต้องการให้พื้นที่กับเด็กๆ ยุคใหม่ครับพี่ได้แสดงแสนยานุภาพครับแบบว่าเด็กๆอ่ะเขาก็มีรถเขาก็สร้างรถเขาก็เริ่มสร้างกันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมก็อยากให้เขามีที่พื้นที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ แล้วก็ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเอามาอวดกันพี่ เพราะว่างานผู้ใหญ่งานผู้ใหญ่เงี้ยมีเยอะใช่ไหมครับพี่เด็กๆ บางทียังไม่กล้าผมเลยอยากจะเปิดงานทำงานเล็ก ๆ ให้น้องๆได้เริ่มรวมตัวกันทำรถขึ้นมา แล้วก็มามันกันในงานครับพี่จุดประสงค์หลักคืออยากให้น้องๆเขามามันกัน ว่ายังมีทุกคนที่ support น้องๆทุกคนอยู่ครับพี่
สวัสดีครับ นี่ในงาน Thailand Custom Culture นะครับ Freeride ครั้งที่ 1 นะครับ เราก็ทีมงาน Pinstriping Society Thailand นะฮะ แล้วก็ Thailand Custom Paint Thailand นะครับ ก็จะมี ศิลปินต่างๆ ในกลุ่มนะครับที่เป็น Pinstriper จะมาเปิดบูธเขียนรถ เขียนหมวกกันน็อก แล้วก็เอางานศิลปะมาโชว์กันนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อแบบพิเศษที่ออกแบบระหว่าง Custom Paint Thailand Mr. Pinman แล้วก็ที่งาน Thailand Custom Culture ครับ เป็นคอลเลคชันพิเศษทั้งเสื้อทั้งโปสเตอร์
เอาไงเป็นไงบ้างครับกับงานกิจกรรมดีของ Freeride ครั้งแรกครับของกิจกรรมดีๆแบบนี้ผมว่าชอบนะถือว่าเป็นสารตั้งต้นของน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่มาดูรถกันแล้วบางทีอย่าง Lucky Draw เนี่ยเป็นคลาสรถเล็กแล้วมาทำเป็น custom เขาบอกมูลค่ารวมแล้วเนี่ยตกแต่งไปแสนกว่าบาทโอ้โหเยี่ยมยอดมากเลยเดี๋ยวเราต้องขี่กลับแล้วกลับขอบคุณมากครับกับ Honda New CT125 ครับนี่คันนี้ที่ผมขี่มาประหยัดน้ำมันขี่สบายชิวๆ80ระยะความเร็วกำลังดี ประหยัดน้ำมันมากๆขอบคุณมากที่พาให้เราได้มาเจองานดีๆแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ Honda New CT125 ครับ กับ Freeride ครั้งที่ 1
เอาเดตอนนี้ไฟกระพริบ วิ่งไป204โล แต่ปั๊มเดิมที่เรามาเมื่อเช้าที่จะเติม ปิด ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ทุ่ม 17งามไส้